สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง Khon Surin TV นะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ สอง เมษายนนะครับเรื่องหวยเนาะก็ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมล่าง หนึ่งศูนย์ สามตัวบนกับหกหนึ่งแปดนะครับ ตัวเลขของหลวงพี่โต้งนะครับสูตรคำนวณก็คือเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ให้ อ่าตัวบนหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็เลขล่างเพิ่นก็ให้ หนึ่งศูนย์ ถือว่าเข่าตรงๆทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับผู้ใดจับ อ่าเลขหลวงปู่โต้งนะครับก็ถือว่าถือทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลังหลวงพี่โต้งนะครับหลังจากหวยเข่าถือทั้งบนทั้งล่างนะครับเพิ่นก็คำนวณต่อเลยนะครับคำนวณต่อเลยสูตรคำนวณของเพิ่นเพิ่นก็คำนวณให้มาแล้วนะครับสำหรับเลขโลงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันว่า ตัวเลขของหลวงพี่โต้งงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนี้ หรือว่าจะเป็นเลขตัวใดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับกับเลขหลวงพี่โต้งสูตรคำนวณนะครับถือมาแล้วหลายงวดเด้อครับคุณผู้ชมถือมาแล้วหลายงวดเด้อไปเราไปเบิ่งกันนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ที่คู่นี่มันเป็นตัวเดียวกันแม่นเลขงวดนี้
เป็นเลขตัวเดียวกันหมดแต่ในทั้งบนทั้งล่าง
มาเอ้าเริ่มแล้วบัดนี้
แม่น
บอกคุยกัน
บ่
มา
นอกรอบ
มันอันพอแล้วมึงที
อ่ะ
หมู่แม่ว่าที่เข้ามาผัดบ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี้
แต่ว่าเลขเล่างวดนี้นี่
เอาแปลกตัวพอมันเคยได้แบบ
ทั้งบนทั้งล่างเป็นเลขตัวเดียวกันตัวนะ
แม่นมันเคยได้แบบนี้
โอ้สิบ่มาคือเก่าอีกบ่อาจารย์
เอากันแปลกแปลกงวดนี้นั่นคือจังมันแปลกงวดกับเขาทั้งหมดทั้งล่างอะแม่ เลยคำนวณก็ได้ ว่าแปลก
เขาทั้งบนทั้งล่างมาจากงวดแล้วหึ ปี
บ่งวดงวดที่แล้ว เข้าศูนย์สาม งวดนี้เข้า
ๆเออ
สิบแปดกับสิบ
วางวันเมื่อกี้เขา
เข้าหก
เจ็ดหก
เจ็ด
เออเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
หกเจ็ด
เออวันนั้นเอาศูนย์สามเขาของวันนั้นจ้ะ
งวดนั้น
งวดก่อนพูดมันว่าเป็นงวดหนึ่งมันบอกอย่างฮะ
งานเว้นงวดหนึ่ง
เป็นงวดหนึ่งได้ครับ
ลืมเพื่อนเลยก็ได้
งวดงวดนั้นที่ว่ามันเขาทั้งเก่าสองเก่าหางวดนั้นก็ได้
นอกรอบ ครับ
ทั้งบนทั้งล่างงวด
เขาบนล่างมามาสามงวดนี่เนาะแต่เขาบนล่าง
ทั้งเหล็กว่าหลายคู่ครับ
เอาทั้งคุณเพื่อนเห็นอย่างกันเนาะทั้งคุณ
โอ้พอเราออกรถใหม่บ่
คือจะโดดแล้วจ้ะ
อ๋อ
เออมันบ่ค่อยใช่
ไม่เห็นออก ก็ไม่เห็นออกงาน
เอา
มันบ่ค่อยใช่ไปเลย
เอาไป
เอาเฮาเฮาเบา
อันนี้เราเลยได้ได้
เฮา
อ๋อ
หนิพาเดินนั่น
เฮาเบาไปก่อนเลยเนาะเฮาเบาไปเรื่อยๆเพราะว่า
เออเออเอามาเลยจัน ถามมา พอมาทั้งพี่ก็ได้
เอาให้อาจารย์เราบอกไปเรื่อยๆก่อนจังเอาตัวเลขไปตั้งครับ
อ่ะ อ่ะเดินเดินได้ได้เอาจ้ะเอา
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
นมัสการค่ะกราบนมัสการจ้า
ทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับ
เป็นได้เลขออกกันแล้วหมานกันบ่
เลขออกแล้วก็นี่
ผู้มานกับมานอาจารย์
เนาะ ผู้หมานกับหมานผู้บ่หมานกับบ่หมาน
ผู้ค่ะผู้ผู้เก็บก็เก็บ
มันก็แล้วแต่แล้วแต่ดวงคือจังว่าน่ะแม่
อ่าอ่าแม่นแม่น
อาจจะมีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เป็นโชคดีก็สิมีหลายเนาะ
นะผู้เพิ่นโชคดีก็สิหลายอาจารย์
สิมีอยู่
แต่ว่าส่วนมากคนสิบ่มักเลขสิบนี่แหล้วเนาะ
แม่นมันเป็นเลขบ่งาม
แม่นเรียกสิบนี่สิตัดออกใครก็ได้
เป็นเลขบ่งาม เป็นเลขของงาม
เด็กบ่งามก็เลยสิตัดออกไปเนาะ
แม่น
ก็บ่ออกแก๊กเทือเนาะเลขสิบ
มันก็เหมือนเลขศูนย์ศูนย์นั่นแหละแม่
แต่ว่ามามื้อนี้เฮาก็มาแสดงความดีใจกับหลวงพี่เนาะ
มันเหมือนเลขศูนย์ศูนย์
ค่ะมาแสดงความดีใจกับ
ครับ
อาจารย์ค่ะ
ครับเพราะว่าเลขมันเข้าทั้งล่างทั้งบนงวดนี่
ลูกก็ แม่นลูกก็ ดีใจดีใจนำที่ว่าโยมมันพากันปลูกเนาะ
ค่ะ
พากันซื้อ แต่ว่าลูกจะมีว่าเลขคำนวณกับเลขขันน้ำมนต์แต่ขันน้ำมนต์นี่โอ้ลูกก็เสียดาย
แต่หนึ่งเจ็ดมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แม่ก็โยงใส่เต็มที่พุ่น
มาของอาจารย์เล่านำเนาะ
แม่นครับ
ลุงจานยังไปเว้าแม่ซื้อไว้แล้วก็โหแม่นแล้วบาทนี้ว่าไปนำอีกก็
เจ็ดหนึ่งหมดเลย ลูกก็ วันแบบนี้โอ้ลูกก็มั่นใจมักแห้งเลยนะ
อืม
เป็นมักแห้งเลย
คิดว่าไง จนว่าเอากำลังสิไปรุ่นเลขอยู่หันว่าไปถามหลานว่าซื้อเลขได้บ่เนาะตอนนี้ว่าสันยังได้อยู่ว่าสันมันว่า
อืม
ก็เลยไปยองอีก
ได้บ่พ่อ
ว่าแล้ว
ว่า
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นั่นมาออกกันนี่ครับสาม สามตัวสามตัวหมุนสามเทื่อบ่
ค่ะ
ครับ
เลขท้ายสามตัวมาออกตัว
ก็ถือว่าโอ้เลขคำนวณใน
แม่นยำเนาะพ่อ
แม่นยำ
เนี่ย
แล้วก็ถูก บ่ได้กลับพร้อม
เนี่ย แม่นมันนั่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะพ่อ
จ้า
เลขแค่สี่คู่สี่หางหนึ่งที
เออสำคัญมันมาทั้งบนทั้งล่างมันได้ทั้งบนทั้งล่างแหล้วผู้คนสื่อเบิดคู่โตเนาะพ่อ
อืม แม่น
งานบ่ได้กลับจักเทือนบ่อาจารย์เลขคำนวณในส่วนมากบ่ได้กลับจักเทือนเนาะที่มันออกมาเนาะ
แม่นส่วนส่วนหน่อยพ่อส่วนหน่อยจะได้กลับ
น้อยมาก
ส่วนหน่อยจะได้กลับ ที่จังหวัดนี้ก็ว่าหนึ่งแปดก็หนึ่งแปดบนตรงๆแล้วเนาะ
ครับ
แต่นั่นหนึ่งศูนย์มันเป็นมาบนน้ำกันแต่ถ้าคนซื้อเพิ่นก็สิซื้อล่างกับเหนือน้ำแน่ก็สิพากันได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
อืม
ว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดมันก็ตรงๆแล้วเนาะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดมันก็ตรงๆแล้ว
เอาเอาเอาจังไรล่ะ
อันสำคัญนี่ก็
เอา
เอากันไปเรื่อยๆก่อนพอ
ค่ะ
อาจารย์ที่นั่งคุณบ่บ่อยากได้เสียงนะอยากตั้งใกล้ๆเพราะได้เสียงซื่อๆ
อ๋อ เอามาไว้พี่ก็ได้จ้ะพอ
ไปขึ้นก็เลยจ้าจัดจ้ะ
เออนั่น
อย่างกลางก็ได้จ้ะ
อ่านี่เอาของของเก่า
เพราะว่ากันยุคไกลเสียงอาจารย์ค่อยมากเลย
คอยคอยอยู่เลย
เดี๋ยวผมว่าสิซื้อไม่อยู่คือเพียงหกหมื่นกว่าบาทวันนี้ไม่
อ๋อ
เอา นิมนต์อาจารย์เว่าเสียงดังๆนั่นก็ได้ดอก
มา
นะ
เอาพูดถึงว่าลูกก็ดีใจนำเนาะโยมพากันมันเลขคำนวณมันก็เข้าบนก็เป็นบนอยู่ ล่างก็เป็นล่างแต่นั่นงวดนี้มันล่างมันอยู่น้ำบน เนาะซึ่ง
โอ้อันงวดนี่มันบ่นี่ลูกงวดวันที่สิบหกเนี่ยมันบ่อาจารย์
เอ่อที่ ว่าพูดถึงว่า
โอ้งวดวันหนึ่งหัน
งวดวงนึง
ครับก็เห็นเออนั่น
อืม
เออทับเลยจ้ะทับของเก่าเลยก็ได้ค่ะ ในของใหม่
นี่คือว่างวดของมือเลขออกไปว่างใดๆนี่เนาะ
ครับงวดวันนึงนี่แหละนะ
บนก็เป็นบนที่ว่าลูกแต่ว่าบนกับบน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
ครับเอากว่าเอาแต่นั่นลากมันว่าขึ้นอยู่บนน้ำเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ หนึ่งศูนย์
ค่ะ
เอาตัวนี้มันบ่ได้ทายเอาคนใดก็ได้ดอกทายไลค์เขาก็ว่าให้
อ่า
YouTube ก็ได้เอา
แม่น
อืมค่ะ
โยมมันก็ผู้เพิ่นน่ะเพิ่นก็ คือเป็นเพิ่นก็เอาลงล่างน้ำอยู่เพิ่นก็พากันได้ทั้งหมดทั้งล่างอยู่แม่
ค่ะอาจารย์ม่อนเว้าสีแห้งๆในจักหน่อยก็ได้แล้วค่ะอุตส่าห์เมื่อยจักสิบนาที
บ่ เอาเอาเอา
ค่ะเดี๋ยว เอฟ ซีเดี๋ยว
พูดถึงว่าคำนวณลูกก็คำนวณตองงวดเอาตัวต่อ
ค่ะ
เอาคำนวณให้ต่อ
ตองงวดให้เลย
อืม
งวดเลยเตียอาจารย์
ค่ะ
ครับ ที่ว่าลูกคำนวณออกมาก็ออกมาจากเลขรางวัลที่หนึ่งนั่นน่ะของแต่ละงวด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลข สองตัวสองตัวท้ายแล้วก็เลข หน้าสามตัวเอามาบวกใส่กัน บวกใส่กันนี่มันก็มีตำแหน่งบวกของแต่ละตัวแต่ไม่ได้บวกทุกตัวจังซี่นะแม่
ค่ะ
ของของสูตรของสูตรมัน
ค่ะ
เพราะว่าจะไม่ได้เอาไม่ได้เอาตัวเลขมาบวกใส่กันรวดว่าแมนมันจะมีตัวบวกสองเทือสามเทือหรือบวกเทือเดียวหรือลบหนึ่งบวกสองนี่ก็มีมันมันหลายขั้นตอน
ของสูตรเลข
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าเลขมันกับบ่หลายหางที่ว่ากันพากันตามติดตามในคำนวณนี่มันกับเขางวดตรงนี้กับเขาเนาะ
ครับ
งวดนี่ก็ทั้งกันว่านั่นก็ทั้งบนทั้งล่างมันก็เลขบ่หลายคู่ความ ก็เลขงวดนี้งวดของวันที่สิบหกเมษา
ค่ะ
เป็นที่ว่าตั้งแต่ลูกคำนวณมาบ่เคยคำนวณได้แบบนี้จักเทื่อ
ค่ะ
เลข บนลูกจะคำนวณได้สี่คู่ล่างสี่คู่แต่ของสิบหก เมษายนนี่ บนสี่คู่ล่างสี่คู่อยู่แต่มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
อ้าวเป็นเลขตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมายถึงว่าบนมีหนึ่งแปดล่างมีแปดหนึ่งจริงๆนะพอ
อ๋อมันกลับเพียงแต่
โอ้มันกลับกัน
แม่น
ว่ากลับกัน
ค่ะ
แปลว่าทั้งบนทั้งล่างมีแค่เลขสี่คู่
อืม
ของงวดสิบหกหกเมษา
เท่านั้น
ทั้งบนทั้งล่างมีแค่เลขสี่คู่มันเป็นเลขกลับกลับทั้งสี่คู่เลย
ค่ะ
จังหวัดแปด
อันนี้เลขเลขอาจารย์นี่เขาสองงวดเหรอนี่นะอาจารย์เนาะ
เขาเขามัน
บ่บ่เลขคำนวณนี่ไหมเขาจะงวดแล้ว
งวดบอกเขาเขา
ถ้าผู้ใดตามประจำก็สิเห็นหน้าอาจารย์เนาะ
งวดนั้นก็เก้าเก้าสองเก้าห้าบางวันทั้งบนทั้งล่างวันนั้นก็ได้
ครับถ้าผู้ใดตาม
แม่นหัวนั่น มาเว้นอยู่งวด
เพราะว่า เลขมันบ่หลายคู่ มาปีนี้หัวจะผัดผัดผัดงวดหนึ่งผัดเทือหนึ่งมาปีนี้
เห็นมาปีนี้พลาดงวดเดียวมันไว้จัน
ครับ
เขาที่จำได้เนาะ
เลขมันบ่หลายคู่ความกันพูดถึงว่าจะเบิ้งเบิ้งของคำนวณของสิบสิบหกเมษ
ตัวเน้นตัวนักบ่ครับ
มีเน้นบ่อาจารย์งวดงวดสิบหกนี่มักตัวใดนะสุดมักตัวใด
เด็กมักมีบ่ที่อาจารย์คำนวณไว้นี่ครับ
เลขมากนี่ถ้าสิมักส่วนตัวนี่ ลูกมักสี่เก้าหรอกว่า
สี่เก้า
สี่เก้าก็ไปนั่น้ไอ้นี่
โอ สี่เก้าเนาะ
กับยังก่อนนั่นหนึ่งสี่นี่ไหม
อ๋อ
สี่เก้ากับหนึ่งสี่
สี่เก้ากับหนึ่งสี่
อืมนั่นเห็นบ่สี่เก้ากับหนึ่งสี่เด้อ เอฟซีเด้อ
สี่เก้ากับหนึ่งสี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมันถูกทางเลยบัว
เนาะนั่นนั่น
<laughs> ก็เลยมัก
เอาพี่น้องครับ อันนี้ก็คือตัวเลขคำนวณของหลวงพี่โต้งครับคำนวณให้สดๆครับต่องวดเลยเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกกายว่ากันครับทางช่องกะ เป็นแต่เพียงที่สื่อกลางที่นำเสนอครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้เบิ่ง ให้วิเคราะห์ให้ดีๆครับ
เรื่องแน่น
เอาพี่น้องนะ
อาจารย์
อันนี้ถ่ายคลิปเด้อครับถ่ายคลิป
ไปอำเภอเพิ่งว่าครับ
พี่น้องกับ เขียนไว้แคปไว้ครับเขียนไว้แคปไว้นี่แหละครับ ตัวเลข ของหลวงพี่ครับ
งวดนี้ยังพิเศษ
วันที่ สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ
ระหว่างงวดนี้แห่งพิเศษคักแล้วว่า
วันนี้พิเศษที่สุดบ่อยจัง
มันเหมือนมันเหมือนเอ่อที่ว่าคำนวณมามันเหมือนงวดที่ว่ามันออกเก้าสองเก้าหางวดนั้นกับแบบ
อ๋อที่
เขาทั้งบนทั้งล่างงวด
ครับที่เขาทั้งบนทั้งล่างที่อันมาครับ
งวดนี้
เป็นลักษณะ
เราได้แบบที่ว่ามันออกเก้าสองเก้าหาเนี่ย
เป็นลักษณะเดียวกัน
ครับ เพราะว่าบนกับล่างมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่
ครับ
คล้ายๆว่ามันเป็นเลขครับแต่คือว่าบนล่างนี่มีแค่ที่คู่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ